สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ มาชมรถกระบะมือสอง ราคาตัดค่ะทุกท่านมาพร้อมกับเลขทะเบียนประมูลด้วยนะคะคันนี้ ถูกกว่าเต็นท์แน่นอนค่ะ สนใจนัดดูรถกันได้ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ รถมีเล่มมีเอกสารให้ครบพร้อมโอนเลยนะคะ รถสวยๆเดิมๆบางๆน็อตไม่ขยับ Isuzu D-max Hi-lander Z แคป ปี สองพันสิบสอง ค่ะ กระจกไฟฟ้ามีกล้องถอย กุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อค เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี กาวเดิมโรงงาน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี คัสซีสวยตลอดเส้น แอร์เย็น ภายในกว้าง แคปเปิดได้ สะอาด น่าใช้ กระจกขึ้นลง ไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ รถสวยสภาพดีกว้างขวางค่ะ เหมาะสำหรับทุกการใช้งานเลยค่ะ สามารถขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายเลยนะคะ เครื่องยนต์ก็ประหยัดมากๆเช่นกัน สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่อย่างใด ท่านติดต่อคุยเจรจานัดหมายกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นตามข้อมูลที่ผู้ขายเขาลงไว้ ถ้าสนใจก็ควรเดินทางไปดูก่อนนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบทั้งตัวรถและเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนและสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ในตอนนี้ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ